พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่ เขาเรียกอะไรเป็นแบบขยับเขยื้อนร่างกายมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านได้เลยค่ะ ซึ่งก็เป็นท่า BODY COMBAT นั่นเองค่ะ ซึ่งประโยชน์ของ BODY COMBAT เนาะนอกจากจะทำให้แบบว่าเขาเรียกอะไรได้เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นการ cardio ด้วยช่วยลดไขมันด้วย แล้วก็เพิ่มความสนุกสนาน แล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยค่ะก็ถ้านำมาฝากนะคะ ที่นำมาฝากในวันนี้มันก็จะง่ายๆ ไม่ยากเลยก็จะมีเป็นอาวุธหมัดก่อนนะคะ เบื้องแรก แนะนำให้ยืนเท้านำเท้าตามนะคะ ให้เอาเท้าซ้ายไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตั้งการ์ดขึ้นมาแบบนี้เนาะง่ายๆเลย มือขวามือซ้ายนะคะ เป็นหมัดหน้าหมัดหน้าก็คือหมัดแยบนะคะ เหมือนแบบแย่ๆไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะ ฝึกจากหมัดแยบก่อนนะคะ ขอทั้งหมด 20 หมัดนะคะ เอาให้ชินมือเนาะโอเค
ครูแคทยืนตั้งการ์ด โดยยืนให้เท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวา พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างกำหมัดขึ้นมาไว้ทางด้านหน้าระดับคาง ให้มือซ้ายอยู่ข้างหน้ามือขวาอยู่ข้างหลัง แล้วจึงค่อยๆชกหมัดซ้ายออกไปทางด้านหน้าเบาๆ เป็นหมัดแยบ แล้วดึงหมัดกลับเข้ามาอยู่ในท่าตั้งการ์ดเช่นเดิม ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
ต่อไปนะคะ จบไปแล้ว20 หมัดแยบเนาะก็จะเป็นหมัดที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราจะเรียกว่าหมัด cross นะคะ หมัด cross ก็คือหมัดที่ต่อยจริง หมัดแยบคือเหมือนแบบแหย่ไปก่อนนะคะ แต่เวลาต่อยจริงให้ออกหมัดนี้นะคะ ชกไปแบบนี้นะคะ ส่วนมือซ้ายนะคะ อย่าลืมตั้งการ์ดปิดหน้าไว้ด้วยเนาะ แม้ว่าเราจะแบบทำ cardio ง่ายๆที่บ้านนะคะ แต่ว่าให้ท่าสวยไว้ก่อนเนาะทำพร้อมๆกันนะคะ 20 หมัดค่ะไป
ครูแคทยืนตั้งการ์ด โดยยังคงยืนให้เท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาเช่นเดิม พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้างกำหมัดขึ้นมาไว้ทางด้านหน้า ให้มือขวาตั้งอยู่ด้านหน้าระดับคาง มือซ้ายตั้งการ์ดปิดช่วงใบหน้าเอาไว้ แล้วจึงค่อยๆชกหมัดขวาออกไปทางด้านหน้าเป็นหมัดครอส แล้วดึงหมัดกลับเข้ามาอยู่ในท่าตั้งการ์ดเช่นเดิม ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมัดที่เรียกว่าหมัดฮุกนะคะ ก็คือให้เอาหมัดซ้ายนะคะ ต่อยขนานกับพื้นเลย คือไม่ต้องเครียดว่าเราจะทำท่าถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือหลักการง่ายๆ ก็คือต่อยให้ตรงแขนนะขนานกับพื้นนะคะ แล้วก็บิดตัวนิดนึง ขอทั้งหมดนะคะ 10 หมัดพอนะคะ หมัดฮุกค่ะไป
ครูแคทยืนตั้งการ์ดพร้อมกับต่อยหมัดฮุก โดยต่อยหมัดซ้ายตวัดแขนมาทางขวา ให้แขนตั้งฉากขนานกับพื้น แล้วดึงหมัดซ้ายกลับมาอยู่ในท่าตั้งการ์ดเช่นเดิม ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
ต่อไปนะคะหมัดสุดท้ายค่ะ คือหมัด uppercut ค่ะ เป็นหมัดขวานะคะ หรือว่าหมัดที่อยู่ด้านหลังนะคะ ต่อยงัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขอทั้งหมดค่ะ 10 หมัดค่ะ
ครูแคทยืนตั้งการ์ดพร้อมกับต่อยหมัดอัปเปอร์คัต โดยต่อยหมัดขวางัดแขนจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วดึงหมัดขวากลับมาอยู่ในท่าตั้งการ์ดเช่นเดิม ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมท่ากันนะคะ เป็นท่าเอาครึ่งแรกก่อนนะคะ jab cross นะคะ ขอทั้งหมดค่ะ 10 เซตค่ะ ไปทำพร้อมกันค่ะ
ครูแคทยืนตั้งการ์ดแล้วชกหมัดแย็บด้วยแขนซ้าย ดึงหมัดกลับมา แล้วตามด้วยชกหมัดครอสออกไปอย่างเต็มแรงด้วยแขนขวา ดึงหมัดกลับมา ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
ต่อไปนะคะก็เป็นฮุกกับอัปเปอร์คัตนะคะ 10 เซตเหมือนกันค่ะไป
ครูแคทยืนตั้งการ์ดแล้วต่อยหมัดฮุก ตวัดแขนซ้ายมาทางขวา ตามด้วยต่อยหมัดอัปเปอร์คัต งัดแขนขวาจากด้านล่างขึ้นข้างบนด้วยความรวดเร็ว ทำซ้ำต่อเนื่องกัน
ต่อไปนะคะก็คือจะเป็น 4 หมัดเลยค่ะแวดขอทั้งหมด 5 เซตนะคะ คือ jab cross hook แล้วก็ uppercut ค่ะ ไปค่ะ
ครูแคทยืนตั้งการ์ดแล้วชกหมัดแย็บ ตามด้วยหมัดครอส และต่อยหมัดฮุก อัปเปอร์คัต ต่อเนื่องกันตามลำดับ ทำทั้งหมดนับเป็น1เซต
ก็ง่ายๆเลยนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับ BODY COMBAT นะคะ ที่เป็นการออกอาวุธง่ายๆเลย สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วย ทำที่ไหนก็ได้นะคะ ก็แนะนำให้ทำนะคะ ทำทุกวันเลยก็ได้นะคะ สัก 10-15 นาทีนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำให้อาการออกกำลังกายของคุณไม่น่าเบื่อ แล้วก็เป็นการคาร์ดิโอไปในตัวด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ